ชื่อของเกม No Man's Sky เนี่ยกลับมาถูกพูดถึงอย่างมากอีกครั้ง หลังจากที่เกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมที่ hype โฆษณาไว้อย่างมากมายเนี่ยเปิดตัวได้อย่างน่าผิดหวัง กลายเป็นเกมที่มีบั๊กเต็มไปหมดและขาดองค์ประกอบที่เคยโฆษณาไว้มากมาย จนสื่อหลายๆสำนักเนี่ยต่างตั้งข้อสงสัยกันว่า Cyberpunk จะทำอย่าง No Man's Sky ได้หรือไม่ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเกม No Man's Sky เนี่ยมันเป็นเกมยังไงกันแน่ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้บ้าง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังใน Playtime เพราะเกมไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิง No Man's Sky เนี่ยเป็นเกมสำรวจอวกาศที่สร้างโดยบริษัท HelloGames บริษัทนี้เนี่ยก่อตั้งโดยชอนเมเร่ซึ่งเป็นอดีตลูกจ้างของ อี เอ Games ชอนเมเร่เนี่ยเขาเบื่อเบื่อกับการที่ต้องสร้างเกมซ้ำๆสร้างภาคต่อไปเรื่อยๆ จึงชวนเพื่อนอีก สาม คนออกมาก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา HelloGames เนี่ยเป็นบริษัทสร้างเกมขนาดเล็ก มีทีมงานแค่ สี่ คนเท่านั้น เกมแรกที่บริษัทนี้พัฒนาคือเกม Joe Danger เป็นเกมขับมอเตอร์ไซค์ผาดโผนโชว์ลีลาวิบากออกแนว casual นิดหน่อย ที่สามารถเล่นได้ทั้งบน PlayStation ทรี Xbox สามหกศูนย์ หรือแม้แต่แพลตฟอร์มมือถืออย่าง iOS และ Android จากความสำเร็จของ Joe Danger เนี่ยทำให้บริษัท HelloGames ต้องกลับมาสร้างภาคต่อซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอนเมเร่เนี่ยไม่อยากทำด้วยความเซ็งที่เขาต้องกลับมาทำเกมภาคต่อซ้ำไปซ้ำมาอีกครั้งเนี่ยชอนเมเร่เลยอยากที่จะคิดคอนเซปต์เกมใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย ซึ่งคอนเซปต์เกมใหม่ของชอนเมเร่เนี่ยก็คือเป็นเกมสำรวจอวกาศที่ใช้ระบบสุ่มมาสร้างดาวเคราะห์สร้างสิ่งแวดล้อมสิ่งมีชีวิตเพื่อให้ผู้เล่นสามารถสำรวจจักรวาลได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Project Skyscraper สื่อให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของทีมงานที่ราวกับสร้างตึกสูงเสียดฟ้าเลยทีเดียว No Man's Sky ได้ชื่ออย่างเป็นทางการและเปิดตัวด้วย trailer ยิ่งใหญ่ในงาน วี จี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมได้มากมาย เพราะเป็นคอนเซปต์ของเกมสเกลใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็ดูเหมือนจะมีลางไม่ดีมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าในเดือนเดียวกับที่เปิดตัวในงาน วี จี เอ็กซ์ นั่นเอง สตูดิโอของ HelloGames ก็เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ทำให้อุปกรณ์ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเสียหาย แต่โชคดีที่ทีมงานยังเก็บรักษาฐานโค้ดไว้ได้ ทำให้สามารถไปเริ่มงานที่ใหม่ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นในงาน อี ทรี ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย Sony ยังให้ HelloGames ขึ้นมาโชว์ตัวอย่าง gameplay ของ No Man's Sky ในช่วงเวลาของ Sony เองด้วย การโชว์ gameplay ในครั้งนี้เนี่ยทำให้ความ hype ของเกม No Man's Sky เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงอย่างมาก เพราะเป็นเกมที่ Sony เนี่ยสนับสนุนด้วยตัวเอง และทีมงานของ HelloGames ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนจาก สี่ คนเป็น สิบ กว่าคน หลังจากนั้นชอนเมเร่ผู้ก่อตั้ง HelloGames เนี่ยก็เดินสายโปรโมทเกม No Man's Sky อย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งพูดถึงฟีเจอร์ที่ผู้เล่นสามารถสำรวจอวกาศโดยการใช้ยานบิน บินได้ยาวนานหลายสัปดาห์ ทั้งระบบออนไลน์ที่ผู้เล่นสามารถเจอกันได้ ทั้งจักรวาลที่สร้างสิ่งมีชีวิตได้ไม่มีที่สิ้นสุดรอให้ผู้คนค้นพบ ซึ่งการที่ชอนเมเร่เนี่ยออกไปให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเอง และพูดถึงคอนเซปต์และฟังก์ชันบางอย่างที่อาจจะยังไม่เสร็จดี หรือบางครั้งอาจจะถูกตัดไปจากเกมได้เนี่ยก็กลายเป็นดาบสองคมที่อาจกลับมาทิ่มแทง HelloGames และ No Man's Sky ได้ในภายหลัง ในตอนแรกเนี่ยตัวเกมกำหนดวันวางจำหน่ายไว้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสิบหก แต่ก็เหมือนกับเกมฟอร์มยักษ์คอนเซปต์ใหญ่หลายๆเกมที่เมื่อมีการเปิดเผยวันวางจำหน่ายแรกแล้วจะต้องมีการเลื่อนไม่เว้นแม้แต่ No Man's Sky เองเนี่ยก็มีการเลื่อนจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนไปเป็นวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันสิบหก เช่นกันด้วยเหตุผลเดิมๆก็คือทีมงานอยากจะให้เกมออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ในเดือนสิงหาคมช่วงต้นเดือนก่อนที่เกมจะออกเนี่ยกลับเริ่มมีแผ่นเกม No Man's Sky หลุดออกมาวางขายใน eBay และที่อื่นๆ โดยวางขายอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยทีเดียว ทำให้หลังจากตัวเกมหลุดออกมาก็เริ่มมีวิดีโอ YouTube ที่โชว์คุณภาพโชว์การเล่นเกมจริงหลุดออกมาเรื่อยๆ ซึ่งกลายเป็นว่าวิดีโอ YouTube เหล่านี้เนี่ยคุณภาพของเกมที่ได้เล่นจริงๆกับคุณภาพเกมที่โฆษณาไว้เนี่ยมันช่างต่างกัน ตัวเกมที่มีคนเล่นเอาออกมาโชว์ใน YouTube เนี่ยมันเต็มไปด้วยบั๊กเกม crash บ่อยสภาพแวดล้อมก็ซ้ำไปซ้ำมาสิ่งมีชีวิตที่ถูกสุ่มสร้างขึ้นมาเนี่ยก็น่าเกลียดน่ากลัวไม่เหมือนกับความหลากหลายที่ชอนเมเร่เคยโฆษณาไว้ในตอนแรกเลยแต่ในตอนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังเชื่อมั่นว่า Day One Patch เนี่ยจะออกมาแก้บั๊กและปรับปรุงคุณภาพของเกมให้ตรงกับที่เคยโฆษณาไว้ได้ ในที่สุดวันที่ เก้า สิงหาคมที่แฟนๆรอคอยก็มาถึงตัวเกม No Man's Sky วางขายเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็มาพร้อมกับความผิดหวังของแฟนเกมทั่วโลก เพราะว่าตัวเกมเนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรจากวิดีโอ YouTube ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ทั้งเต็มไปด้วยบั๊ก ทั้งมีปัญหา crash มากมาย ฟีเจอร์ออนไลน์ที่ชอนเมเร่เคยโฆษณาไว้ก็ทำไม่ได้จริง แม้ผู้เล่นจะไปอยู่บนดาวเดียวกัน อยู่ที่จุดเดียวกัน ก็ยังไม่สามารถมองเห็นผู้เล่นคนอื่นได้ รวมถึงการเดินทางไปยังศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยที่ชอนเมเร่เคยโฆษณาไว้อย่างมากมายว่าจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่รออยู่ กลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่การรีเซ็ตเกมกลับไปเริ่มจักรวาลใหม่เท่านั้นเอง แต่ยอดขายจากการพรีออเดอร์เนี่ยก็ทำกำไรให้กับบริษัท HelloGames ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต่างอะไรจากเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลย และตอนหลังเนี่ยชอนเมเร่ก็ออกมายอมรับความผิดที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆว่าบางครั้งเขาอาจจะให้สัมภาษณ์เกินจริงไปบ้าง เพราะเขาไม่มีทีมงาน พี อาร์ ที่ดี มาคอยควบคุมว่าควรจะตอบคำถามอะไรและไม่ตอบคำถามอะไร พร้อมกับสัญญาว่าจะอยู่กับเกมนี้ไปเรื่อยๆ จะปรับปรุงและพัฒนาเกมนี้ไปอย่างไม่หยุดหย่อนและไม่ทิ้งมันแน่นอน แต่สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ HelloGames สามารถอยู่กับ No Man's Sky ปรับปรุงและพัฒนาเกมไปเรื่อยๆได้เนี่ยก็เพราะ No Man's Sky เนี่ยเอาเงินจากผู้เล่นมาหมดตั้งแต่ช่วง Pre-order แล้วนั่นเอง แต่ก็ยังดีที่ชอนเมเร่และ HelloGames เนี่ยทำตามที่พูดไว้ได้จริง หลังจากนั้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก No Man's Sky ก็ออกอัปเดตแรกชื่ออัปเดต Foundation ที่เพิ่มระบบการสร้างฐานบนยานเข้ามา เพิ่มการปลูกพืช และเพิ่มระบบอื่นๆที่เคยโฆษณาไว้แต่ไม่มีในตัวเกมที่ออกตอนแรก หลังจากนั้นก็มี Pathfinder ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่อัปเกรดคุณภาพภาพ เพิ่มยานพาหนะวิ่งบนบกได้ รองรับการเล่นบน PlayStation โฟร์ Pro และภาพ เอช ดี อาร์ และก็มีอัปเดตชื่อ Atlas Rises ที่เพิ่มเนื้อเรื่อง ปรับปรุง ยู ไอ เพิ่มระบบค้าขายและเศรษฐกิจระหว่างดวงดาวเข้ามาในเกม รวมทั้งเริ่มให้ผู้เล่นเนี่ยเห็นกันและกันได้ แต่ก็ยังเป็นเพียงลูกกลมๆลอยไปลอยมาบนดาวเท่านั้น ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด No Man's Sky เนี่ยก็ออกอัปเดตครั้งใหญ่ชื่อว่า Next ซึ่งเป็นการอัปเดตที่เพิ่มระบบออนไลน์ Multiplayer แบบเต็มรูปแบบเข้ามาเป็นครั้งแรก หลังจากที่เกมมีการเปิดตัวไปแล้วกว่าเกือบ สอง ปี นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงกราฟิกอีกครั้งหนึ่ง มีการปรับปรุง ยู ไอ และระบบต่างๆให้ดียิ่งขึ้น และดูเหมือนว่าครั้งนี้แหละจะเป็นเวอร์ชั่นของเกมที่ชอนเมเร่เคยโฆษณาไว้แต่แรกสักที แม้ว่าจะทำตัวเกมออกมาได้สมกับที่เคยโฆษณาไว้แล้ว แต่ HelloGames เนี่ยก็ยังไม่หยุดอัปเดตเกม ยังมีออกอัปเดต Abyss ที่มีโลกใต้น้ำเข้ามาออกอัปเดต Vision ที่เพิ่มสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ กราฟิกรูปแบบใหม่ๆ สิ่งมีชีวิตแบบใหม่เข้ามา และยังมีอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อัปเดต Beyond นี่เองที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยก้าวล้ำไปอีกขั้น ทั้งกราฟิก ทั้งระบบการเล่น Multiplayer มีการเพิ่ม Tech Tree เข้ามา มีการสร้างฐานร่วมกัน ทำให้ตัวเกม No Man's Sky เนี่ยตอนนี้เนี่ยดีกว่าที่เคยโฆษณาไว้ตอนแรกซะอีก ในปัจจุบัน No Man's Sky ยังออก patch ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ออกมาเพื่อให้รองรับการเล่นเกมบนเครื่อง Next Gen อย่าง PlayStation ห้า และ Xbox Series S และ X อีกด้วย เรียกได้ว่า โอ้โห ข้ามเจเนอเรชันกันเลยทีเดียว ถือเป็นเรื่องราวการไถ่บาปครั้งยิ่งใหญ่ของเกม No Man's Sky และบริษัท HelloGames ที่ปัจจุบันมีทีมงานกว่า ยี่สิบหก คน ถึงแม้ตัวเกมเนี่ยจะเปิดตัวได้ไม่ดีนัก แต่การที่ทีมงานเนี่ยอยู่กับเกมนี้ไม่ทิ้งเกมนี้ไปไหน แล้วก็พัฒนาปรับปรุงเกมขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้ในที่สุดแล้วแม้จะใช้เวลากว่า สี่ ปี แต่ก็สามารถเติมเต็มวิสัยทัศน์ของเกมที่วางไว้ในตอนแรกได้สำเร็จ แต่ความแตกต่างระหว่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด กับ No Man's Sky เนี่ยคือการที่ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เป็นเกมเนื้อเรื่องที่เล่นคนเดียว ซึ่งเมื่อผู้เล่นเล่นเนื้อเรื่องจบไปแล้ว อาจจะไม่อยากกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนกับ No Man's Sky ที่สามารถเล่นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คงต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากที่ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยอัปเดตแก้บั๊กและเพิ่มองค์ประกอบต่างๆที่ถูกตัดออกไปเนี่ยกลับเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว กระแสจะกลับมาเป็นบวกเหมือนกับ No Man's Sky ได้หรือเปล่า